ติดครับแล้วบิสซูมายิงโอ้โห ชิปมาให้กับซีมาชิปต่ออีกทีให้กับคริสตอฟเปียเทคครับโอ้โห ความเดิมจากตอนที่แล้วทีม Brighton ของโค้ชประหยัดได้เปิดศึกแย่งชิงอันดับ 5 กับเชลซีและสามารถคว่ำเชลซีได้ถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ส่งผลให้ Brighton ยึดอันดับ 5 ได้ทันทีและตลาดซื้อขายรอบ 2 กำลังจะเปิดโค้ชประหยัดต้องรีบหาเงินเพื่อมาเสริมทัพให้ทันเวลา ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปและก็กดติดตามช่องของผมนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ก็1,000 subscribe ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนทำคลิปช่องเล็กๆอย่างผมเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับจะทำคลิปออกมาให้ดูครับไม่หายไปไหนแน่นอน รู้สึกลูอิสดังจะได้หน้าใหม่แล้วนะครับอ๋อได้รับสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วนะมีการอัปเดตเข้ามาในเซฟของผมด้วยนะครับ แต่คูคูริยายังไม่ได้สแกนหน้าเลยโอ้ยออกจะโหดโปรแกรมเดือนมกรานะครับเราจะเจอกับเอฟเวอร์ตันดาร์บี้พาเลซแล้วก็เลสเตอร์นะครับเอฟเวอร์ตันนี่เป็นของแสลงของโค้ชประหยัดเลยนะครับนัดที่แล้วบุกมาชนะเราในบ้านด้วยนะส่วน point สำคัญของเดือนนี้นะครับจะเป็นนัดที่เราจะเจอกับเลสเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้เลสเตอร์มีแต้มตามเราอยู่3แต้มนะครับถ้าหากเราพลาดแพ้ใครขึ้นมานี่และเลสเตอร์มันดัน top form ขึ้นมาตอนที่เราพลาดนะครับเราจะโดนเลสเตอร์แซงทันทีนะครับส่วนเชลซีก็จ่อตูดเราติดๆเหมือนกันนะครับกดดันชิบหายณตอนนี้เราต้องมาดูเรื่องการเสริมทัพของทีมเราแล้วนะครับนักเตะของเราตอนนี้เราต้องการตำแหน่งไหนมากที่สุดนะครับตอนแรกเราต้องการกองหน้านะครับแต่ติดตรงที่มาเรก้าเนี่ยยังไม่เปิดเจรจานะครับบวกกับตอนนี้เราเอาซีม่ามายืนคู่กับเปียเทคแล้วซีม่าก็ทำได้ดีด้วยนะครับนี่ฮะใช้ได้เลยนะครับทั้งเร็วทั้งใหญ่นะครับก็จะเอาไว้ปั้นยาวๆเลยแล้วกันนะครับกองกลางตอนนี้ในส่วนของตัวรุกนะฮะกาเฟนแบกกับทอสซาก็จะมีลานาน่าปาสกาลกอสไทเลอร์ริชาร์ดอัลซาเต้นะครับกองกลางตัวรุกเราน่าจะพอแล้วนะทีนี้ที่เราขาดแน่ๆนะครับน่าจะเป็นกลางรับแล้วล่ะเพราะเรามีแค่อัคคาซิบากับบิซูมาที่เล่นคู่กันนะครับแล้วก็มี MV ปู้คอยสลับนะครับทำให้เรามีกองกลางรับจริงๆอ่ะแค่3ตัวเองและเราใช้เป็นตัวจริงไปซะแล้ว2นะครับ rotation ยาวๆนี่ทีมเราน่าจะมีปัญหาตรงจุดนี้แน่นอนนะครับส่วนพวกแบ็คไม่น่ามีปัญหานะครับเรามีมาร์ชกับทากันก้าคอย standby ให้แล้วนะครับพวกเซนเตอร์แบ็กก็มีทั้งแดนส์เบิร์นและเว็บสเตอร์มีดูฟี่คนด้วยนะครับ ฉะนั้นหน้าที่ของผมคือต้องหากองกลางมาแล้วนะครับ1ตัวนะครับด้วยงบที่ค่อนข้างจะจำกัดของเรานะถ้าเราหาตัว top ๆไม่ได้ก็อาจจะต้องดูพวกตัวเก่าๆมาสักตัวนะครับ อารมณ์เหมือนเอาเข้ามาคุมเกมและคุมไม่3คนที่เหลือด้วยนะครับเพราะว่ากองกลางเรานี่ค่อนข้างจะวัยรุ่นเลยนะครับความนิ่งอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะโจทย์นี้มันน่าจะเหมาะกับเราตอนนี้ที่สุดนะครับพวกกองกลางตัวเก่านะ โอ้ยผมหามาสักพักใหญ่นะครับไม่ค่อยเจอตัวถูกใจเลยนะครับตัวไหนชอบก็เกินงบไปนะตัวไหนอยู่ในงบมันก็ซื้อไม่ได้นะครับอะไรกันเนี้ยเอาเป็นว่าตอนนี้ผมได้เนมายามาติสมาแล้วกันนะครับมาติดเป็นตัวที่ผมชอบส่วนตัวมาตั้งแต่เชลซีแล้วนะครับส่วนคุณสมบัติที่ Brighton เราต้องการนะครับมาติดก็มีครบนะว่าไปไม่ว่าจะเป็นความเก๋านะครับและพวก ball control short pass อะไรก็ยังโอเคอยู่นะครับ stamina ก็น้อยไปหน่อยนะครับแต่ผมว่ายังเล่นกองกลางให้กับทีมเราได้สบายนะครับที่สำคัญไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับแถมฤดูกาลนี้เพิ่งเล่นให้กับแมนยูไปแค่2นัดเองนะครับแหมเสียดายของจริงๆ สวัสดีครับโซชาแหมตอนนี้ทำทีมโชว์ฟอร์มดีเลยนะเนี่ยอยู่ยาวๆเลยสินะแบบเนี้ย เราก็เจอกันครั้งแรกด้วยนะผมขอซื้อมาติดได้ไหมฮะไหนๆพี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะสำหรับมาติดนะครับเดี๋ยวผมเสนอไปสัก 6.5 ก่อนนะครับเผื่อเขาจะสนใจนะครับระดับมาติดนี่น่าจะมี 8-9 นะครับผมว่านะยื่นไปก่อนเอ้า <laughs> ตกลงเฉยเลยทำไมดิวมันง่ายจังวะเอ้ยนี่ผมกลับมาคุยยาวๆเลยนะเนี่ยสงสัยมันไม่ได้ใช้จริงๆนะครับเลยขายเราสำหรับสัญญาของมาติดนะครับจะเป็น important นะครับให้สัญญาไป2ปีนะครับค่าเหนื่อยให้ระดับกัปตันดังของเราเลยนะครับเอาให้ไปที่ 50,000 ต่อสัปดาห์นะครับให้เยอะมากเลยนะส่วนโบนัสเอาไปอีก 350,000 นะครับ มาติดก็คุยง่ายด้วยนะครับดิวนี้โคตรง่ายเลยครับเจอจ่ายจบ จัดเบอร์ให้ลูกพี่เขาซะหน่อยนะครับ เบอร์31ว่างด้วยเอาไปเลยครับจัดไปเลยครับเบอร์31นะครับนัดต่อไปเราจะเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับนิวคาสเซิลมา2-2ด้วยนะครับอันดับล่าสุดอยู่ที่อันดับ12มี26แต้มนะครับส่วนเราก็จะพลาดไม่ได้นะเชลซีกับเลสเตอร์นี่รอช้อนแกงเราอยู่เลยนะครับอันนี้โอเคเนาะดูเข้ากับทีม Brighton เลยใส่นี่ซะหน่อยครับพันแขน เอาเป็นสีน้ำเงิน ถุงเท้า เอาลงเนื้อ ดูสุขุม ไม่วัยรุ่นแล้วมันได้ดูเป็นแบบกัปตันนะดูบึกบึน เรามากันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับสนามเหย้าของเอเวอร์ตันนะครับเรามาเยือนเอเวอร์ตันทีมอันดับ16ของตารางตอนนี้นะครับวันนี้ฝนก็ตกอีกแล้วนะครับ เจอแต่หน้าฝนไว้เซฟผมเนี่ยซึ่งการเจอกันล่าสุดนะครับเอเวอร์ตันเอาชนะเราไปได้3-2 ที่ Amex Stadium นะครับสนามเหย้าของเราเองด้วยนะครับเอเวอร์ตันวันนี้มาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับดิบิลซิดิเบ้นะครับไมเคิลคีนเบนกอฟฟี่ลูคัสดีนเฟสกาลันยืนคู่กันในกองกลางนะครับส่วนตัวรุกมีแอนดอสทาวเซนนะครับอเล็กอีโวบี้โดมินิกคาเวิร์ดไรวินแล้วก็ซิกุสันนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้า Brighton ของเราในวันนี้นะครับจะใช้มาติดที่ย้ายมาสดๆเลยนะครับเล่นคู่กับเอวีปูในกองกลางนะครับตัวรุกมีกอสลงมาเล่นแทนนะครับวันนี้กาเฟนแบกไม่ฟิตนะครับกองหน้าเป็นคู่เดิมนะครับซีมาและเปียเทเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้เรามาในชุดเยือนสีเหลืองนะครับส่วนเอเวอร์ตันเจ้าบ้านมาในชุดเก่งสีน้ำเงินนะครับ วันนี้ผมจะพยายามไม่จ่ายบอลมั่วนะฮะโดยจะใช้มาติดเป็นตัว control เกมนะครับ เอวิปูก็จะช่วยกัน control บอลตรงกลางกลับมาติดอีกทีครับคูคูเรย่า โยนเข้าไปลูกนี้ ทอซามงไม่ได้ครับ จังหวะนี้เรา บุกมา เอเวอร์ตันอีโวบี้โอ้โหจ่ายลูกนี้ทะลุมาเลยครับมาไงวะเนี่ยซิกุซันจ่ายไหมครับคาเวอร์เลวิน อีโวบี้ต่อเข้ามาทางซ้ายนะครับ มาอีกทีครับ เอเวอร์ตัน มาถึงก็จะเอาเลยหรือไงลูกนี้มาติด สกัดได้ครับแหม ยังเก๋าอยู่ครับมาติดคาเวอร์เลวินลูกนี้โอตาเมนดี้สกัดได้ครับแรมตี้จ่ายให้กับมาติด จังหวะต่อบอลของเราวันนี้เนียนตาเลยนะครับ โค้ชประหยัดเน้นมาเป็นพิเศษนะครับมีกอสมาช่วยมาติดแล้วแรมตี้เปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับมาติดเก็บอีกทีครับให้คูคูเรย่า หยอดเข้าไปให้ซีมามงตั้งมาที่ทอสซาโอ้โหไม่ได้จังหวะยิงครับลูกนี้ แม่ จังหวะบุกเราดูนิ่งกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับลูกนี้ดังจ่ายครับคูคูเรย่า ชิปออกมาให้กับมาติดครับ แม่ต่อบอลสวยครับคูคูเรย่า ให้กับมาติดอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาให้กับซีม่าแล้วโอ้โหอารันสกัดได้ครับแล้วมาให้กับ ซิกุซัน ดึงแล้วโอ้โหอีโวบี้หลุดมาอย่างนี้โอ้โหลาฟามันยังสกัดได้ครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดเข้ามาโอตาเมนดี้ดักไว้ได้ครับโอ้โหมายังไงวะเนี่ยลูกนี้ เอเวอร์ตันขึ้นมาอีกทีครับมาติดโอ้โหแย่งบอลไปดื้อๆเลยครับ โคตรเก๋า นี่มาติดเข้ามาอีกทีออกมาที่คูคูเรย่า วันนี้เรายังเติมเกมได้ไม่ค่อยเยอะนะคูคูเรย่าตรงนี้มาติดโยนมาให้กับปาสกาลกอสลูกนี้จะโยนแล้วเอ้า <laughs> กดพี่เฉยเลยเวยเลย แม่งจะโยนแบบเบคแคมซะหน่อย <laughs> ลูกนี้เอเวอร์ตันขึ้นมาที่คาเวิร์ดเลวินครับ เลี้ยงมาคนเดียวแล้วแรมสตี้โอ้โหเหยียดเสียบไม่โดน อีกยังใจเย็นครับเฟสตั้งมาให้กับแอนดรอสทาวเซนโอ้โห ราฟามันยังไม่เมอครับจังหวะนี้ โหเบนิเตสนี่บทเราหน้าดูครับนัดนี้เฟสจ่ายออกมาที่แอนดรอสทาวเซน โอ้โหตอนนี้เอเวอร์ตันเริ่มตั้มเกมได้แล้วนะครับบุกเราหน้าดูเลยนะ ต่อบอลกันดีด้วยเดี๋ยวจังหวะนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงครับ คาเวอร์สไลวินตรงนี้เอมิพูไล่ ตามไม่ทันแล้วมาติดบล็อกไว้ได้ครับโอ้โห ช่วงต้นเกมนี่มาติดนี่เล่นค่อนข้างจะเด่นเลยนะโอ้โหซีมาโดนเสียบ ลูกนี้เอาแลมตี้เลี้ยงออกกันอีกครับไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับแล้วก็อลันโดนใบเหลืองไปเลยครับจังหวะนี้ เสียบซีมาหน้าหงายเลยนะ ดินขึ้นมาดีคืนให้กับคาวเวเลวิน อารัน ออกมาอีโวบี้แล้วมีซิกุสันโอ้โห แอบย่องมาหลังโอตาแมนดี้นะครับ นี่ครับจังหวะนี้ ย่องมาแต่ลาฟามันยังเซฟด้วยหน้าอกครับ เอเวอร์ตันเริ่มเปลี่ยนแท็กติกแล้วนะครับเอาอีโวบี้ออกนะครับส่งดูคูเล่ลงมาแทนนะครับ เหมือนเบนิเตสจะต้องการทำลายเกมแดนกลางของเรานะครับเปียเทคได้บอลลูกนี้ล็อกไปเอาแล้วทาวเซนมันล้วงได้เดี๋ยวคาเวเลวินจ่ายมาให้กับซิกุสัน ซิกุสันออกมาให้กับดีนต่อมาที่ซิกุสันปั่นลูกนี้แล้วโอ้โห ราฟามันยังกระโดดพุ่งปัดไว้ได้นะครับ จังหวะนี้ซิกุสันได้ปั่นระยะนี้โหน่ากลัวมากครับ เอเวอร์ตันมาไม่หยุดเลยฮะ ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนหน่อยนะครับเอาโมเปลงมาเล่นหน้าต่ำนะครับแล้วก็ให้ลงมาช่วยเล่นเกมรับด้วยอีกคนนะครับเพราะว่าตอนนี้เอเวอร์ตันเขาแก้เกมมาดีนะครับบุกเราได้เยอะมากเลยนะครับตอนนี้คาวาเลวินจ่ายมาให้กับดูคุเล่ โอตาเมนดี้กระแทกได้ครับแล้ว จังหวะนี้เปียเทค เราโต้กลับไม่ได้นะครับแต่ต้องค่อยๆขึ้นบอลไปนะคูคูริยาแทรกมาจ่ายให้กับเปียเทคมีโมเปครับ ลูกนี้จ่ายยัดเข้ามาให้กับสีมาโรจังหวะนี้ยิงโอ้โห โอ้โหพิกฟอร์ดแม่งเหนียวจัดเลย โอ้ลูกนี้เซฟด้วยปลายมือครับ นี่ครับ โคตรเหนียวเลย ขึ้นมาทางขวา บังไว้ก่อนโอ้โหแม่งคืนหลังโคตรไกล กาแฟ เฟสลูกนี้ออกมาให้กับซิกุสันแล้วคาเวิร์ดเลวินโอ้โหลูกนี้ชนเสา <laughs> ดังสนั่นเลยครับเอเวอร์ตันเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะครับเอาแอนดรอสทาวเซนออกนะครับแล้วก็ส่งเรนาโตสตีเฟนลงมาแทนนะครับ ส่วนเราก็จะส่งเวลเบซิอัสลงมานะครับเผื่อจะมีปาฏิหาริย์ช่วงท้ายเกมนะครับ F ขึ้นมาที่คาเวิร์ดเลวินลูกนี้ เฟสโอ้โหเปลี่ยนแกนสวยครับลูกนี้สตีเฟน ใช่ไหมครับ เซเดบี้แล้วอารันให้กับซิกุสันวนหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โห ยังไม่ได้ประตูครับเอเวอร์ตันแต่จังหวะยิงเยอะเหลือเกินนะครับครึ่งหลังนี่ เจ้าตัวนี้มีโอกาส 4-5 ครั้งแล้วนะครับ มีสตีเฟนส่งมาให้กับซิกุสันแล้วมีดูคูเล่แล้วดังแล้วเอ้ยโอ้โห จ่อๆเลยครับ ลูกนี้มายังไงวะเนี่ย เอเวอร์ตันขึ้นนำเรานาทีที่85ครับท่านผู้ชม โอ้โหลูกนี้มายังไงวะเนี่ยซิกุสันเราเสียประตูนาทีที่85ครับเรามาดูกันครับลูกนี้ จังหวะนี้ลูอิสดังพยายามสกัดอ๋อเป็นดูคูเล่นะครับ เท้าไวมากครับเขี่ยบอลมาให้กับซิกุสันยิงจ่อๆเลยครับ ยืนอยู่คนเดียวไม่มีใครกันเลยนะครับเราเสียประตูช่วงท้ายเกมนะครับตอนนี้เราเสียหายมากแล้วนะครับและจังหวะนี้ต้องเติมตัวรุกแล้วครับเป็นลาลาน่านะครับที่ต้องลงไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเราไม่มีทางเลือกแล้วนะครับตอนนี้ต้องแลกอย่างเดียวแล้วครับเมสซี่มาจ่ายมาให้กับลาลาน่าครับลงมาจ่ายให้กับเวลเบกมีโมเปแล้วก็ชิงกันสั้นๆให้กับดานี่เวลเบกโอ้โห เจ้าแดนพิฟฟอร์ดมึงเซฟได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหนัดนี้มึงองลงมากเลยครับเหนียวชิบหาย ตัดมือเดียวครับจังหวะนี้ทดเวลาเจ็บ5นาทีนะครับเราต้องรีบเอาประตูให้ได้นะครับแต่จังหวะนี้เอเวอร์ตันขึ้นมาครับ รีบเอาลูกขึ้นมาโอตาเมนดี้ดักสวยนิวโมเป้ จะโต้กลับนะครับซีมาลูกนี้ให้กับแดนนี่เวลเบกแล้วโอ้โหเยี่ยโดนเตะตัดขา ซีมายังได้อยู่ครับให้เวลเบกอีกทีโอ้โหโดนแย่งไหมครับ เอเวอร์ตันแล้วเวลเบกมึงจะอัดเขาคืน เดี๋ยว ลูกนี้ต้องรีบโอ้โห ไม่ทันครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับเราแพ้เอเวอร์ตันไป1-0นะครับส่งผลให้เราไม่สามารถชนะเอเวอร์ตันได้ทั้งขาไปและก็ขากลับเลยนะครับ เดี๋ยวนัดต่อไปจะเป็นฟุตบอล FA ครับนะครับเราจะเล่นกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับซึ่งสำหรับถ้วยนี้บอร์ดบริหารตั้งความหวังอยู่ที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่ง Brighton ของเราตอนนี้มีเตะแค่ 2 ถ้วยนะครับเอาจริงๆเราเน้น FA ครับด้วยก็ดีนะครับน่าจะไหวอยู่นะส่วนเลสเตอร์นัดล่าสุดชนะนอริชมา2-0นะครับตอนนี้แต้มเท่าเราเลยนะครับแต่ประตูได้เสียเราดีกว่า3ลูกนะเรียกได้ว่าหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวนะครับเลสเตอร์ตอนนี้นัดดาร์บี้ผมจะตัดเป็นไฮไลท์สรุปให้ดูนะครับนัดนี้เราใช้ rotation นะครับแต่เราจะให้คู่กลางเป็นมาติดกับบิซูมานะครับเพื่อจะจับคู่ด้วยกันอีกเป็นนัดแรกนะครับโดยในเกมนี้เริ่มเกมมาได้แค่2นาทีนะครับเวลเบลซิอัสก็มีโอกาสยิงเข้าไปนะครับแต่ลูกนี้ล้ำหน้าไปเสียก่อนนะครับคู่กลางของเรานัดนี้ทำได้เยี่ยมมากเลยนะครับคุมจังหวะเกมไว้ได้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นการซ้อมคู่กลางคู่นี้เลยนะครับคู่กลางเราบีบผู้เล่นดาร์บี้จนอึดอัดหัวร้อนกันไปหมดเลยนะครับไล่ทำฟาวเราไม่หยุดเลยนะครับส่วน Brighton ของเราได้ประตูขึ้นนำ1-0นะครับจากจังหวะวิ่งทะลุขึ้นมาของบิซูมานะครับคอนเนลลี่จ่ายทะลุให้ สวยๆเข้าไปยิงแบบสบายๆเลยครับวันนี้บิซูมาทำหน้าที่ box to box ได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับสามารถทำประตูได้ด้วยโดยครึ่งหลังเวลเบซิอัสนะครับยิงให้ Brighton ออกนำไป2-0นะครับส่วนเจ้าหนูไมเลเลสนัดนี้มีโอกาสทำประตูแรกได้นะครับแต่ดันยิงออกนอกกรอบไปซะงั้นนะครับลูกนี้ไม่น่าพลาดเลยนะครับจบเกมดาร์บี้นะครับเราเอาชนะดาร์บี้ไป2-0นะครับผ่านเข้ารอบต่อไป FA ครับได้สำเร็จ พอยิงปุ๊บก็มีคนมาสนใจเลยนะเป็นนิวคาสเซิลซะด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้ตัวแทนไปคุยนะถ้าจบราคานี้ได้ก็จะยอมปล่อยไปแล้วกันนะครับสำหรับเวลเบซิอัสของเรานะครับนัดต่อไปเราจะเจอกับพาเลซนะครับซึ่งนัดล่าสุดเอาชนะเวสต์แฮมมา2-1นะครับอยู่อันดับ8นะครับตอนนี้พาเลซมีวิฟีซาฮาเป็นคนแบกทีมอยู่นะครับตอนนี้ซึ่งถ้าเราเบรกการทำเกมของซาฮาได้ก็น่าจะเป็นการปิดเกมรุกของพาเลซได้เลยนะครับซึ่งกลางสัปดาห์เรามีเตะนัดสำคัญกับเลสเตอร์ซะด้วยนะครับเราต้องบริหารผู้เล่นดีๆนะครับนัดนี้ เรามาที่สนาม DMX Stadium นะครับสนามเหย้าของ Brighton นะครับวันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับสนามเหย้าของเรานี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งปีเลยนะไม่เคยเจอแดดดีๆสักนัดเลยนี่ป้ายทิโฟรุอิสดัง Brighton วันนี้ของเราจะเอาอัสคาซิบาลงตัวจริงนะครับเราจะเก็บมาติดไว้ดวลกับเลสเตอร์นะส่วนปัตกาวกอสลงมาทำหน้าที่ป้อนบอลให้2กองหน้าของเรานะครับเราจะใช้แผน 4-2-2-2 เหมือนเดิมนะครับส่วนคริสตัลพาเลซมาในแผน 4-3-3 นะครับมีวินเซนต์กุเอต้าเป็นผู้รักษาประตูวิลสันมานาฟาโจอาชิมแอนเดอร์สันโจเอลวาดแล้วก็ไจโลลีเดอร์วาวเป็นแบ็กซ้ายวิลฮิลชิกูฮุยาเต้มาเทอัสอูลิเบ้เป็นกองกลางนะครับมิโลสลาสเตวานโนวิชออสซเน่เอดูอาร์วิลฟีซาฮาเป็น3ประสานแดนหน้าวันนี้ซาฮาได้บอลครับเราต้องอย่าให้ซาฮาได้เล่นเยอะนะครับอย่าให้พื้นที่นะ บีบมันเอาไว้ครับ เข้าไปก่อนครับ นิสมาเทอัส จ่ายมาให้กับเอดูอาร์ปั่นจังหวะนี้ มาก่อนเลยครับ โอ้โห นี่เป็นเตะมุมของคริสตัลพาเลซ คืนหลังมาให้กับโจเอวัต ลูกนี้เอดูอาร์มาให้กับซาฮาแล้วยิงอีกทีครับโอ้โห สองจังหวะติดเลยครับคริสตัลพาเลซขึ้นมาจังหวะนี้ อัสกาซิบาได้บอลขึ้นมาครับบิซูมา มิซิมาแล้วบิซูมาวิ่งขึ้นไปแล้วโอ้โห ภาพนี่นึกว่าหายไปแล้วนะครับลูกนี้ <laughs> ชิปไม่ผ่านครับ แต่ตัดได้ครับเกมวันนี้ค่อนข้างจะเปิดเลยนะครับพาเลทถ้ามีจังหวะก็บุกสวนเราตลอดเลยนะครับไม่รับเลยนะครับแลกกันเลยนะครับเกมสไตล์ของเวียร่านะ ลูกนี้มาที่สเตวานวิช คูคูริยาตามอยู่ครับ ลูกนี้ยังไง จะแตะหนีคูคูริยายากไปแล้วครับ ชิปไม้กับเปียเทค หลบมาได้ครับ อากาซิบาให้กับบิซูมา ซีมาออกไปที่กาเฟนแบกครับจับบอลแล้วซีมาวิ่งกาเฟนแบกชิปมาลูกนี้ซีมามงเรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นนำเร็วเลยครับ Brighton ของเรานะครับเป็นซีมาครับโอ้โหเป็นการประสานงานกัน2คนเลยนะครับสุดยอดจริงๆครับกาเฟนแบกชิปเข้ากรอบเขตโทษให้ซีมาวิ่งโฉบมาหม่งนะครับ ทำได้เด็ดขาดจริงๆครับลูกนี้ต้องชมกาเฟนแบกด้วยนะครับหยอดลูกนี้น้ำหนักดีมากเลยครับ จะเป็นลูก signature แล้วนะครับ อาคาซิบาได้บอลอาคาซิบาต้องเลี้ยงไปจ่ายใกล้ๆนะครับเขาจ่ายบอลไกลไม่ค่อยแม่นนะแต่มีความคล่องตัวอยู่ นี่กาเฟนแบ็ก มากับคูคูเรย่าชิปมาให้กับคริสตอฟเปียเทคพัก <laughs> อย่าพักอะไรแล้วเปียเทคซีมาล้มแล้วยิงโอ้โหเยี่ย โคตรขุกขิกเลยจังหวะนี้โอ้โหเวล่างงครับ นี่พาเลขึ้นมาโอ้โหบิสมาปั๊มบอลไม่ได้ครับแล้วมาเทอัสจ่ายมาให้กับเอดูอาปั่นโค้ง ออกไปครับ แลกกันหน้าดูแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับกาเฟนแบกมาทางซ้ายอีกหนึ่งทีจ่ายให้กับคริสตอฟเปียเทคสีมาวิ่งนำทางแล้วเปียเทคมาให้กับสีมาหลุดมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห ออกไปครับ <laughs> โอ้โหเกมเปิดอย่างนี้โคตรสะใจเลยครับ มีจังหวะยิงประตูเยอะมากครับซีมานัดนี้ มาซาฮาได้บอลดังบอกไม่ต้องเล่นครับซาฮานัดนี้ ประกบตายครับ ซาฮาได้อีกครั้งหนึ่งลุยส์ดังบอกว่าอะไรไม่ให้เล่น <laughs> โอ้โหเยี่ยแม่งเก็บหมดเลยเซอร์ดังลูกพี่ดังลิ้นพันเลยกูเปียเทคได้บอลมีซีมาวิ่งมาอีกครั้งครับเปียเทคอยู่นู้นใจเอ้า ใจว่าวแล้วยังได้บอลอยู่แล้วยิงโอ้โหเยี่ยออกอีกแล้วครับซีมา โอ้โหโอกาสนี่ 4-5 ครั้งเลยนะครับซีมาครึ่งแรกนี่ถ้าคมๆนี่คริสตัลพาเลซหายแน่นอนครับนัดนี้เรายังไม่ได้ลูกที่2นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแผนหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ข้างหน้ามีโอกาสเล่นเยอะนะแต่ซีม่ามันไม่ค่อยคมอะครับมันเร็วอย่างเดียวนะเราต้องการลูก2นะครับฉะนั้นผมจะให้เปียเทคยืนค้ำแทนเลยนะครับสำหรับเปียเทคเนี่ยขอให้มีจังหวะสักนิดหนึ่งนะฮะสามารถปิดได้แน่นอนครับเพราะว่าเขาเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างจะคมนะครับส่วนซีม่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นทางขวาแทนนะครับพาเลขึ้นมาซาฮาแหม ไม่ผ่านเอ้าแล้วแลมตี้มาเทอัสพลิกมาให้กับเอ็ดวายิงโอ้โหราฟามันยังเซฟได้ครับจังหวะนี้เราขึ้นมาที่ซีมาครับจ่ายคืนมาโอ้ให้กาเฟนแบ็กชิปมาให้กับซีมาชิปต่ออีกทีให้กับคริสตอฟเปียเทคครับโอ้โห นี่แหละครับขอแค่โอกาสเท่านั้นครับเปียเทค ไม่ปล่อยให้พลาดแน่นอนครับคมมากครับจังหวะนี้ โอ้โหพอครึ่งแรกจังหวะมันไปตกอยู่ที่ซีม่าหมดนะครับเราไม่ผิดหวังจริงๆครับที่แก้เกมมานะครับโอ้โหคริสตอฟเปียเทคได้รับโอกาสครั้งแรกก็สังหารประตูขึ้นนำเลยครับเราได้ประตูขึ้นนำ 2-0 จากคริสตอฟเปียเทคเรียบร้อยแล้วนะครับ ซีม่ายิง4-5 ครั้งไม่ได้เปียเทคครั้งเดียวหายเลยครับเวียร่าเริ่มเปลี่ยนกองหน้าแล้วนะครับเอาเอดูอาร์ออกนะครับส่งมาเตต้าลงมาแทนไอ้มาเตต้านี่เราต้องระวังลูกกลางอากาศดีๆนะครับโคตรแข็งเลยครับตัวนี้วิฮิลได้บอล โคยเต้ขึ้นมาให้กับฮิลออกมาสเตฟานโนวิชลูกนี้เอาแล้วฮิวยิงโอ้โหราฟามันแล้วมาเตต้า take โอ้โหแม่ง take ตัวสูงชิบหายลูกนี้ทอสซามาทางซ้ายครับเจอลุม2คนครับต้องเอาตัวรอด3คน4คนโอ้โหทอสซายังไปได้ครับคูคูริยา ทอสซาวิ่งเข้ามาถึงเส้นหลังให้กับกราฟเฟนแบ็กจับยิงลูกนี้ติดครับแล้วบิซูมายิงโอ้โห ออกไปครับโอ้โหจังหวะนี้บิซูมายิงเกือบเสียบสามเหลี่ยมครับ ไม่งั้นได้ประตูที่3แล้วนะ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเพิ่มความสดแดนกลางหน่อยครับเอาอาคาซิบาออกนะครับแล้วเอาเอ็มวีปูลงมาแทนอาคาซิบานะครับส่วนพาเรตก็จะมีเอซี่ลงมาด้วยนะครับเอซี่ที่เพิ่งลงมาใหม่นะครับ นี่จ่ายมาให้ครับ มานาฟา ค่อยๆเจาะครับพาเลตก็มาเรื่อยๆนะครับแล้วมาเทอัสลูกนี้เราคุมพื้นที่ก่อนกราเฟนแบ็ก เข้าไม่ได้ครับ วิวฮิวโอ้โหกระโดดหลบเอซี่ลูกนี้ รอแล้วโอ้โห มาเตต้ายิงเอ้าแล้วโอตาเมนดี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห เสียประตูเลยครับจังหวะนี้เฮ้ยผมว่ายืนโอตาเมนดี้ไว้แล้วทำไมตัวมันวาร์ปไปได้วะโอ้โหผมงงชิบหายเลยยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับแต่ตัวมันอยู่ๆวาร์ปไป <laughs> เยี่ยมาเตต้าขึ้นหม่งเฉยเลย ไม่รู้ภาพช้าเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ เลื่อนมากระโดดให้เสียเหลี่ยมเท่านั้นนะโอตาเมนดี้ นี่ครับยืนจังหวะเหลี่ยมดีๆแต่พอตอน take นี่มันย้ายไปเสียเปรียบมาเตต้านะเราโดนตีไข่แตกเลยมาเตต้าได้บอลลูกนี้ จ่ายไหมครับลิเดอร์วาวหรือวิปูเข้าข้างหลังแม่งคือ คูเรียไอ้ชนเขากระเด็นเองโอ้โหแม่งโคตรถึกเลยมาเตต้า นี่คูคูริยาจ่ายมากับเปียเทครับ จ่ายให้กับกราเฟนแบ็ก โดนตัดบอลได้ครับแล้วพาเลตกลับมาอีกทีครับมาเดต้า วิวฮิล มาเทอัส ลูกนี้ <laughs> เอ็มวีปูแม่งแซมไม่โดนวิวฮิวจ่ายครับมาเดต้าอีกที โอ้โหเอาแม่งไม่ลงเว้ย ลิเดอร์วาว ลูกนี้รอครับพาเลตขึ้นมามานาฟา ลีเดอร์วาวขึ้นมาอีกทีชิปไปติดครับ เราช่วยเคลียร์ได้ครับลูกนี้มีวิฟิตสหายิงติดหัวมาเดต้าครับ ทั้งเกมเพิ่งจะมีโอกาสยิงเต็มๆนะครับซาฮาโดนเราสั่งปิดตายครับโอ้โหแล้วแม่งวิ่งมาจากไหนเนี่ย มึงโมโหดิซาฮา <laughs> โอ้โห หัวร้อนครับ เล่นดีมาตลอดนะเป็นตัวแบกทีมแต่มาเจอนัดนี้เล่นไม่ออกนะครับ เวียร่าบอก <laughs> แต่ไม่ดีถ่วงได้ไหมถ่วงได้ไหม โอ้โหและก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับเราทำสำเร็จนะครับสามารถเก็บแต้มจากพาเรตได้นะครับเป็นคะแนนสำคัญเพื่อลดช่องว่างกับเลสเตอร์นะครับเราจะต้องพลาดไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้เลสเตอร์แม่งโหดเหลือเกินโอ้โหยอมรับจริงๆครับเลสเตอร์แม่งไม่แผ่วเลยนะครับตามกดดันเราถึงสุดๆเลยนะครับตอนนี้แต้มมาเท่ากันที่38แต้มนะครับส่วนเชลซีกับเอเวอร์ตันก็จี้ตูดมาติดๆนะครับ ลุ้นกว่าจ่าฝูงอีกพื้นที่ตรงนี้และเดี๋ยวนัดหน้าเราต้องมาแข่งนะสำคัญกับเลสเตอร์นะครับเราต้องบวกให้ชนะเท่านั้นนะครับเราถึงจะหนีเลสเตอร์ได้นะครับซึ่งวูฟแฮมตันก็เสียวๆเราเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราก็ตามวูฟอยู่นิดเดียวนะครับตารางการแข่งขันพรีเมียร์ลีกตอนนี้ถือว่าสนุกเลยนะครับอันดับ4ถึงอันดับ8นี่มันสามารถคาดเคลื่อนได้ตลอดเวลานะครับยังไงก็ถ้าดูคลิปนี้ชอบใจยังไงผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับซีรีส์นี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับคลิปจะมาทุกวันอังคาร 16 นาฬิกาแต่ถ้าผมลงไม่ทันผมจะลงวันพุธ 8 โมงแทนนะครับผมจะลง2เวลานี้นะครับแล้วแต่งานผมสะดวกนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสนุกแน่นอนครับสวัสดีครับ